สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เจอกันเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณเที่ยงเสร็จๆข่าวสารมาตรการวันนี้แอดมินมีเรื่องสำคัญมาแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำหนดการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ เริ่มแล้ววันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ รวมถึงช่องทางที่จะสามารถติดตามสถานะการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ ว่าท่านอยู่ในจังหวัดอะไรแล้วมันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยคนที่ดูแลเรื่องนี้ โดยเฉพาะมาแจ้งให้ทราบนะครับ รวมถึงปัญหาคนที่ เอ่อไม่ได้รับเงินนะครับ รวมถึงสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ที่จะต้องมาเน้นย้ำกัน แล้วก็ร้านค้าคนละครึ่งที่ตอนนี้โดนมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พุ่งเป้าเล่นงานโจมตีดูดเงินออกจากบัญชีเสียหายนับล้านบาทแล้วนะครับผมอ่ะไปดูเรื่องของเยียวยาน้ำท่วมก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ วันนี้ปภ.แจ้ง ออกมาแอดมินก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องว่ากำหนดการจ่ายเงินเยียวยาเริ่มวันนี้ ซึ่งจะมีสองจังหวัดที่ได้ก่อนนะครับ ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตามข้อมูลจาก กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่แจ้งเอาไว้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมสองจังหวัดนี้ได้ก่อนก็เนื่องจากนะครับคณะกรรมการของจังหวัดอยุธยาและปทุมธานีเนี่ยรวบรวมข้อมูลตรวจสอบรับรอง แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับปภ.ส่วนกลางเรียบร้อยนะครับก่อนจังหวัดอื่นๆปภ.ส่วนกลางก็ส่งต่อให้ออมสินโอน ซึ่งเป็นการโอนผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะนั้น พี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่อยู่ใน จังหวัดอยุธยาหรือปทุมธานีรวมถึงจังหวัดอื่นๆนะครับที่ท่านจะได้รับการเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับธนาคารออมสินเขาจะโอนช่องทางนี้ ส่วนช่องทางในการติดตามสถานะว่า ในจังหวัดของท่านนะครับที่อยู่นอกเหนือจากอยุธยาหรือปทุมแม้กระทั่งนะครับเมื่อกี้ผมคุยสนทนากับเจ้าที่ปภ.ส่วนกลาง เจ้าที่ก็บอกว่าตอนนี้ ที่ยังโอนไม่ได้คนที่ยังไม่ได้เงินวันนี้นะครับในจังหวัดอยุธยากับปทุมเนี่ยคือคนที่ ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือบัญชีพร้อมเพย์อาจจะผูกไว้นานแล้วตั้งแต่โครงการเราไม่ทิ้งกันอะแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเลยอันนี้ท่านผู้ชมต้องไปดำเนินการนะครับทำให้บัญชีมันเป็นปัจจุบันที่จะสามารถรองรับได้ถ้ารอบนี้ ยังไม่ได้รับเงินวันนี้ยังไม่ได้รับเงินนะครับวันต่อไปก็เชื่อว่าปภ.น่าจะมีการ ส่งต่อให้ออมสินเนี่ยโอนซ้ำนะครับส่วนเรื่องของการโอนซ้ำ ของอยุธยากับปทุมจะโอนเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอทางปภ.แจ้งนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆ <coughs> ขอไปท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการเยียวยาน้ำท่วม ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน เนี่ยนะครับ ผมก็สอบถามเจ้าที่ปภ.ว่าแล้วจะสามารถติดตาม ข้อมูลได้จากช่องทางใดนะครับเจ้าหน้าที่ปภบอกว่าก็สามารถสอบถามได้ที่ปภจังหวัดนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดที่ท่านอยู่อาศัย หรือสามารถติดตามสถานะการจ่ายเงินเยียวยาได้เองนะครับในเว็บไซต์ ที่ เอาไว้เพื่อการเยียวยาน้ำท่วมโดยเฉพาะหน้าตาเป็นแบบนี้นะเอามาให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์แรก นี่คือหน้าตา นี่คือหน้าตาของการตรวจสอบ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คอมแปะลิงก์ของการตรวจสอบเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมก็เข้าไปแล้วก็เนี่ยครับช่องทางแรก สีเหลืองเนี่ยเป็นแบบคำร้อง คือขอรับการช่วยเหลือถ้าท่านได้รับผลกระทบแล้วยังรู้สึกว่า เออท่านจะต้องได้รับการช่วยเหลือท่านก็ลอง ดูแบบคำร้องไปนะครับส่วนดาวน์โหลดแบบคำร้องก็ด้านล่างสีฟ้านี้นะครับส่วนสีเขียวนี่แหละครับที่ท่านผู้ชมสามารถ ติดตามสถานะ นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานะการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมได้คือผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่จะได้รับเยียวยาก็เลยไม่ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาได้เองนะครับในแถบสีเขียวเนี่ยแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปมันก็คงจะขึ้นเป็นตารางมาให้ดูแหละว่าอยู่ในขั้นตอนใดนะครับอาจจะรอตรวจสอบรอโอนเงินอะไรก็ว่ากันไปหรือรอข้อมูลจากกระทรวงเอ่อรอข้อมูลจากจังหวัดก็ว่ากันไปนะครับอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ และต้องย้ำว่ามีเว็บเดียว มีเว็บเดียวและมีช่องทางเดียวนะครับนอกจากเบอร์โทรที่ท่านจะโทรไปถามเจ้าที่ปภ เบอร์โทรเจ้าที่ปภเนี่ยนะครับที่อยู่ในเพจ Facebook ของปภน่ะเบอร์ที่เป็นศูนย์สอง อะไรนั่นน่ะเบอร์นั้นมันก็จะโทรติดยากเพราะคนโทรเยอะแต่ว่าผมเนี่ยเบอร์ผมนี่มีเบอร์ส่วนตัวสายตรงกับเจ้าที่ปภอันนั้นต้องขอสงวนไว้ก่อนนะครับ อ่ะก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับแจ้งเอาไว้ประมาณนี้ก็ลองดำเนินการนะครับอันดับแรกสามารถตรวจสอบสถานะท่านได้เองตรงนี้หรือถ้าท่านยังไม่ได้เงินนะครับก็รอซึ่งก็จะทยอยโอนไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นู่นแหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยจะต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วเดี๋ยวเงินมันจะเข้าบัญชีของท่านเองนะอันนี้แจ้งให้ทราบสำหรับการเยียวยาน้ำท่วมนะครับผมอ่ะเข้าใจนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อ่ะทีนี้ต่อไปครับไปคุยเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแอดมินเอาเบอร์โทรขึ้นก่อนนะท่านผู้ชมสามารถ ดูได้เองที่ แหล่งข่าวจากเพจ Facebook กระทรวงการคลังนะครับซึ่งได้รายงานไปเมื่อช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี หกห้า และช่องทางที่ทางกระทรวงการคลังเปิดให้ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบ สิทธิ์ว่าจะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์เนี่ยนะครับมีอยู่สามช่องทางหลักๆนะครับช่องทางแรกก็คือผ่านเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึง ช่องทางที่สองสามารถไปที่หน่วยลงทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินธกสสาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตศาลาว่าการเมืองพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแล้วไม่จำเป็นว่าเอ๊ะท่านเคยลงที่กรุงไทยท่านจะไปให้ธกสตรวจ เช็คสิทธิ์ให้ได้ไหมได้นะครับไม่ได้ฟิกตรงนี้สามารถไปได้หมดเลยนะครับทั้งเจ็ดหน่วยทั่วประเทศที่แจ้ง ส่วนอีกช่องทางที่สามก็คือนี่ครับเบอร์โทรศัพท์ มีตามนี้เลยนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยในช่วงที่ผ่านมายังโทรไม่ติดนะครับแอดมินเคยลองโทรแล้วในช่วงที่คัดกรองคุณสมบัติเนี่ยนะครับ เสียงโอเปอเรเตอร์จะขึ้นมาเลยบอกว่าไม่พบหมายเลขที่ท่านเรียกก็น่าจะมีการปิดใช้บริการแต่ว่า หลังจากที่กระทรวงการคลังนะครับประกาศวันที่เช็คสิทธิ์ชัวร์ๆที่เป็นทางการคิดว่าเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า สี่เนี่ยของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยน่าจะโทรติดนะครับในวันและเวลาราชการ เบอร์ที่สองนะครับเป็นของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับอันนี้ก็จะมีเบอร์ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์แล้วก็มี คู่สายที่เป็นเบอร์ต่อนะครับท่านผู้ชมก็กดต่อไป เขาก็จะมีบอกว่าให้กดเบอร์ภายในนั่นแหละท่านผู้ชมก็กดสามห้าศูนย์สอง สามห้าศูนย์สามไปนะครับหรือเบอร์โทรมือถือด้านล่างอันนี้มีหลายเบอร์ก็จริงแต่บางเบอร์อาจจะโทรติดบางเบอร์อาจจะโทรไม่ติดนะครับเนี่ยศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สองไล่ไปจนถึงเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ในวันและเวลาราชการเช่นกันนะครับ ส่วนเบอร์โทรสุดท้ายเบอร์ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะครับอันนี้มีอยู่ด้านหลังบัตรสวัสดิการกลุ่มบัตรสวัสดิการเก่าก็จะคุ้นเบอร์กันหน่อยคือศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้านะครับอันนี้ก็สามารถโทรได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่ะอันนี้คือสามช่องทางในการตรวจสอบ สิทธิ์เช็คสิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปีหกห้านะครับก็ต้อง บอกแบบนี้นะครับว่าโครงการสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ประกาศวันที่ที่จะเช็คสิทธิ์แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับหมายถึงที่ประกาศเป็นทางการให้ทราบกันโดยทั่วกันว่าแน่ๆชัวร์ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับข้อมูลจากรัฐมนตรีช่วยคลังนั้นยังสามารถที่จะ ขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงได้เพราะนั้นก็แจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วก็เชื่อว่าเสาร์อาทิตย์ก็คงจะยังไม่มีข่าวจากกระทรวงการคลังหรืออาจจะมีหรืออาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวรออาจจะมีข่าวด่วนช่วงเย็นๆนะครับกระทรวงการคลังอาจจะประกาศว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเพราะมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วเนี่ยใช่ไหมครับไปอีกทีนึงคือ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคมอ่ะเออมันก็เป็นไปได้อาจจะเป็นสัปดาห์โน้น ถ้าสมมุติวันนี้ไม่ได้ประกาศนะครับสมมุติภายในวันนี้เลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงบ่ายช่วงค่ำไม่มีประกาศจากกระทรวงการคลังว่าจะเริ่มเช็คสิทธิ์ได้ วันที่เท่าไหร่ของเดือนมกราคมเนี่ยเราอาจจะต้องไปรอลุ้นสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็มันอาจจะไปเริ่มเช็คสิทธิ์กัน สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราอย่างที่ผมเคยพูดแซวขำๆไปก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นรอนะครับรอกระทรวงการคลังผมก็รายงานเท่าที่ข้อมูลมีตอนนี้ ทีนี้ไปแจ้งเตือนภัยนะครับสำหรับร้านค้าอ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับ วันนี้วันศุกร์ก็คงจะเป็นรอบของการประกาศราคา เกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับหรือประกันราคาข้าวงวดที่สิบห้านะครับงวดที่สิบห้าโดยคณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางราคาอ้างอิงนะครับเดี๋ยวรอช่วงบ่ายๆก็คงจะมีราคาออกมาแล้วก็รอรับเงินตั้งแต่ สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับอันนี้แจ้งคร่าวๆทีนี้มาเตือนภัยนะครับตอนนี้ร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยกำลังถูกเพ่งเล็งจากกลุ่มมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเริ่มที่จะโทรศัพท์แอบอ้างหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรนะครับวันนี้หลอกได้เป็นล้านบาทเลยนะครับล่าสุดมี แอบอ้างกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ญาติญาติผมรวมถึงคุณภรรยาผมเนี่ยก็โดนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเปิดร้านลูกชิ้นแล้วปิดไปเนี่ยตอนนั้นก็ไปสมัครเปิดร้านคนละครึ่งนะครับขายได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็ช่วงนั้นโควิดระบาดนะครับช่วงต้นปี หกห้าเนาะอืมมันระบาดแล้วก็ละแวกที่ผมอยู่เนี่ยโควิดมันระบาดหนักก็ทำให้คนไม่ค่อยออกจากบ้าน สุดท้ายราคาสินค้าผู้บริโภคต้นทุนก็สูงก็ไปกันไม่ไหวก็ปิดกิจการไปนะครับแต่ว่าร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยยังไม่ได้ไปยกเลิกกับธนาคารกรุงไทยเพราะนั้น มิจฉาชีพมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบวิธีใหม่เช่นโทรมาแล้วบอกว่าคุณยังไม่ได้ยกเลิกร้านค้าคนละครึ่งนะคุณต้องดำเนินการยกเลิก เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการขั้นตอนพอเราบอกว่าเดี๋ยวไปธนาคารเองมันก็จะบอกว่าไปธนาคารไม่ได้โควิดระบาดเจ้าหน้าที่ไม่รับทำคือมันจะพยายามให้เราเนี่ย ทำตามที่มันบอกท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะครับรวมถึงอย่างของคุณภรรยาผมโดนก็จะบอกว่ามันโทรมาจาก ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะครับ ร้านคุณได้รับรางวัล นู่นนี่นั่นแล้วก็จะให้เป็นตัวเงินก็ให้กดลิงก์ให้คลิกลิงก์อะไรก็ว่ากันไปซึ่งทั้งหมดนี้เป็น กุศโลบายของพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะครับพูดตัดบทหรือไม่ต้องไปคุยนะครับพอมันเริ่มเกริ่นมาเนี่ยก็ตัดสายทิ้งเลย ถ้าเป็นของหน่วยงานภาครัฐนะครับผมบอกไว้ก่อนถ้าเป็นของหน่วยงานภาครัฐเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมามันควรจะต้องขึ้นเป็นเบอร์ ที่เป็นรหัสจังหวัดนะครับเช่นกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยศูนย์สองแบบนี้นะครับมันน้อยครั้งที่เจ้าที่ส่วนตัวจะเอาเบอร์มือถือโทรมานะครับอันนี้ถ้าเป็นเบอร์มือถือส่วนตัวโทรมาก็สันนิษฐานเอาไว้ในใจก่อนว่าเฮ้ย อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะอ่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะให้ระมัดระวังตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่าไปฟังมันเยอะถ้าท่านผู้ชมฟังมันเยอะเดี๋ยวมันจะพยายามพูดโน้มน้าวจิตใจแล้วถ้าเกิดเรากำลังยุ่งยุ่งทำงานบ้านเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปกดทำตามมันเนี่ย เสร็จ นะครับอันนี้แจ้งเตือนภัยเอาไว้ก่อนสำหรับร้านค้าคนละครึ่งไม่ว่าท่านจะเสียภาษีหรือไม่เคยเสียภาษีเลยเกรงว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีการเรียกภาษีย้อนหลังท่านไม่ต้องไปกลัวครับถ้าเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาจะ เรียกให้เราไปชี้แจงเนี่ยเขาจะมีหนังสือแจ้งมา หรือมีการแจ้งมาว่าให้เราเอาเอกสารรายรับรายจ่ายในรอบปีนั้นปีนี้ไปชี้แจงที่สรรพากรอำเภอสรรพากรจังหวัดหรือสรรพากรพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองนะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐอื่นๆถ้าเขาจะมีเช่นตำรวจจะมีหมายเรียกนะครับมีหมายเรียกมีหมายหรือว่ามีหนังสือให้เราไปสอบปากคำเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราไปที่สถานีตำรวจไม่มีหรอกครับที่โทรมาเนี่ยจะให้เราทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นทางผ่านระบบออนไลน์ผ่านมือถือไม่มีขอให้ตั้งสติแล้วก็ จำสิ่งที่ผมพูดไว้นะครับ พอมันเริ่มพล่ามนะพอมิจฉาชีพมันเริ่มพล่ามตัดสายทิ้งอย่างเดียวไม่ต้องไปคุยนะครับถ้าท่านใจไม่แข็งพอที่จะโต้ตอบกับมันอย่าไปคุยเดี๋ยวท่านจะเสียเหลี่ยมมันเอานะครับแล้วก็รวมถึงตอนนี้ ระบาดหนักเลยนะครับมีข้อความแจ้งเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส ว่าเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับบอกว่าคุณผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กดยืนยันแต่ ไม่ใช่นะครับ ท่านจะต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์ที่ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ด้วยตัวของท่านเองเท่านั้นหรือไปให้เจ้าหน้าที่ที่หน่วยลงทะเบียนเช็คให้เท่านั้นห้ามไปกดลิงก์ใดๆกระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายในการที่จะ ส่งผลการ ลงทะเบียนผ่านข้อความหรือช่องทางอื่นๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับปลอดโรคปลอดภัยทั่วกันรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับสวัสดีครับ